ครับ โชคดีนะครับ เฮ้ยน้องเดี๋ยวน้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถโรงพยาบาลนะครับนี่รถไทยประกันชีวิตครับ
อ้าวพี่ไหนพี่บอกไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยไงพี่
โอ้โห นี่พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ยเอายังอีกยังไม่ขึ้นรถอีกขึ้นสิครับเชิญขึ้นเลยครับไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งทุกที่เลยครับเชิญครับ ไอ้น้อง เดี๋ยวครับอันนี้มันของโรงพยาบาลนะครับเอาไปไม่ได้ครับอันนี้ของเขาครับ โอ้โห จะเป็นลม เชิญขึ้นเลยครับ นั่งให้สบายนะครับ ครับ เฮ้ยน้องเดี๋ยวน้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถโรงพยาบาลนะครับนี่รถไทยประกันชีวิตครับ
อ้าวพี่ไหนพี่บอกไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยไงพี่
โอ้โหนี่พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ยเอายังอีกยังไม่ขึ้นรถอีกขึ้นสิครับเชิญขึ้นเลยครับไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งทุกที่เลยครับเชิญครับ ไอ้น้อง เดี๋ยวครับอันนี้มันของโรงพยาบาลนะครับเอาไปไม่ได้ครับอันนี้ของเขาครับ โอ้โห จะเป็นลม เชิญขึ้นเลยครับ นั่งให้สบายนะครับ ครับ เฮ้ยน้องเดี๋ยวน้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถโรงพยาบาลนะครับนี่รถไทยประกันชีวิตครับ
อ้าวพี่ไหนพี่บอกไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยไงพี่
โอ้โห นี่พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ยเอายังอีกยังไม่ขึ้นรถอีกขึ้นสิครับเชิญขึ้นเลยครับไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งทุกที่เลยครับเชิญครับ ไอ้น้อง เดี๋ยวครับอันนี้มันของโรงพยาบาลนะครับเอาไปไม่ได้ครับอันนี้ของเขาครับ โอ้โห จะเป็นลม เชิญขึ้นเลยครับ นั่งให้สบายนะครับ เฮ้ยน้องเดี๋ยวน้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถโรงพยาบาลนะครับนี่รถไทยประกันชีวิตครับ
อ้าวพี่ไหนพี่บอกไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยไงพี่
โอ้โหนี่พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ยเอายังอีกยังไม่ขึ้นรถอีกขึ้นสิครับเชิญขึ้นเลยครับไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งทุกที่เลยครับเชิญครับ ไอ้น้อง เดี๋ยวครับอันนี้มันของโรงพยาบาลนะครับเอาไปไม่ได้ครับอันนี้ของเขาครับ โอ้โหจะเป็นลม เชิญขึ้นเลยครับ นั่งให้สบายนะครับ